สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน สบายดีกันหรือเปล่าคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ห้องเรียนครูออนขอต้อนรับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ สู่การเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ เรื่องการแก้โจทย์ปัญหาการคูณนะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ เด็กๆเรามาทบทวนความหมายของการคูณกันก่อนนะคะ เด็กๆ ความหมายของการคูณก็คือการบวกจำนวนที่เท่ากันหลายๆจำนวนนะคะ และก่อนที่เราจะไปแก้โจทย์ปัญหากันนะคะ เรามาดูขั้นตอนวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันก่อนนะคะ เด็กๆจำได้ไหมว่าการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาไม่ว่าจะบวกลบคูณ จะมีห้าขั้นตอนเหมือนกันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกหรือกำหนดค่ะ ขั้นตอนที่สองก็คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ และขั้นตอนที่สามก็วิธีการแก้ปัญหาค่ะ ขั้นตอนที่สี่ก็จะเป็นประโยคสัญลักษณ์และวิธีทำค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือการหาคำตอบนะคะ เด็กๆ เรามาช่วยกันวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันนะคะ ร้านค้าขายปากกาได้สามกล่อง ราคากล่องละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท ร้านค้าจะได้เงินทั้งหมดกี่บาท เรามาวิเคราะห์โจทย์กันเลยนะคะ ในข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ เด็กๆ ก็คือร้านค้าจะได้เงินทั้งหมดกี่บาท และสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรบ้างคะเด็กๆ พอจะทราบไหมคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ร้านค้าขายปากกาได้สามกล่อง ราคากล่องละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทค่ะค่ะ ต่อไปเรามาวางแผนแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้กันนะคะ เด็กๆ จากโจทย์เราทราบว่าปากการาคากล่องละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท ร้านค้าขายปากกาได้สามกล่องนะคะ ดังนั้นร้านค้าจะได้เงินทั้งหมดกี่บาทค่ะ เด็กๆดูรูปนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าปากกากล่องละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท ทั้งสามกล่องราคาจะเท่ากันนะคะ ดังนั้นเราจะหาคำตอบโดยใช้วิธีคูณนะคะ โดยนำสามนะคะ เด็กๆมาคูณด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าค่ะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ เราจะเขียนว่า สามคูณหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เท่ากับช่องจำนวนนะคะ เด็กๆ เรามาช่วยกันวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันต่อเลยนะคะ เด็กๆ จากประโยคสัญลักษณ์ของเรานะคะ สามคูณหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เท่ากับช่องจำนวนนะคะ เราจะมาแสดงวิธีทำกันค่ะเด็กๆ บรรทัดแรกนะคะ คุณครูจะให้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เป็นตัวตั้งนะคะ โดยเขียนโจทย์กำหนดว่า ปากการาคากล่องละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทค่ะ โจทย์กำหนดที่สองนะคะ ร้านค้าขายปากกาได้ สาม กล่องค่ะ และก็เป็นโจทย์ถามนะคะ ร้านค้าจะได้เงินทั้งหมด โดยเราเอาประโยคสัญลักษณ์ก็คือ สามคูณหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เท่ากับนะคะ มาคิด เดี๋ยวคุณครูจะคิดที่กระดาษทดนะคะ โดย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เป็นตัวตั้งคูณด้วยสาม แล้วเราจะให้ สาม คูณทีละหลักนะคะ สามคูณห้าได้สิบห้า ใส่ห้าฝากหนึ่ง สามคูณสี่ได้สิบสอง ฝากอีกหนึ่งเป็นสิบสามนะคะ ใส่สามทดหนึ่ง แล้วก็สามคูณหลักร้อย สามคูณหนึ่งได้สามบวกอีกหนึ่งได้เท่ากับสี่ ข้อนี้ก็จะได้ผลลัพธ์หรือคำตอบเท่ากับ สี่ร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ ร้านค้าจะได้เงินทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบห้า บาทนะคะเด็กๆ เรามาดูตัวอย่างที่สองกันเลยนะคะเด็กๆ โต๊ะราคาตัวละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า บาท ถ้าทิวาซื้อโต๊ะห้าตัว ทิวาต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท เรามาวิเคราะห์โจทย์กันเลยนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ทิวาต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท แล้วมาดูนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ คือ โต๊ะราคาตัวละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า บาท ทิวาซื้อโต๊ะห้าตัวค่ะ ต่อไปเรามาช่วยกันวางแผนแก้โจทย์ปัญหากันนะคะเด็กๆ โต๊ะราคาตัวละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า บาท ทิวาซื้อโต๊ะ ห้าตัว จากรูปส่วนนี้นะคะ คือจำนวนเงินที่ทิวาจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ เด็กๆลองดูนะคะ ว่าเราจะใช้วิธีอะไรนะคะ ที่เราจะได้คำตอบในข้อนี้นะคะ เราจะหาคำตอบได้โดยใช้วิธีคูณนั่นเองค่ะเด็กๆ นำห้าไปคูณกับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า นะคะ แล้วเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ว่า ห้าคูณหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า เท่ากับช่องจำนวนค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์นะคะ ห้าคูณหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า เท่ากับช่องจำนวนนะคะ เราจะมาแสดงวิธีทำกันนะคะ โดยนำ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า เป็นตัวตั้งนะคะ กำหนดที่หนึ่งคือโต๊ะราคาตัวละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า บาท และโจทย์กำหนดที่สองนะคะ ถ้าทิวาซื้อโต๊ะห้าตัว และก็โจทย์ถามค่ะ ทิวาต้องจ่ายเงินทั้งหมด เราใช้ในรูปการคูณนะคะ ก็คือ สามคูณหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ เราจะดูในกระดาษทดกันนะคะ โดยนำ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า ไปคูณกับห้าค่ะ แล้วนำห้าไปคูณทีละหลักนะคะ ห้าคูณเก้าได้สี่สิบห้า ใส่ห้าฝากสี่ ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า ฝากอีกสี่กลายเป็น ยี่สิบเก้า นะคะ ใส่เก้าฝากสอง ห้า คูณกับ สาม ห้า สามสิบห้า บวกอีก สอง กลายเป็น สิบเจ็ด ใส่ เจ็ด ทด หนึ่ง นะคะ แล้วก็ ห้า ไปคูณ หนึ่ง ได้เท่ากับ ห้า บวกอีก หนึ่ง กลายเป็น หก ค่ะ คำตอบในข้อนี้ก็คือ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นะคะ ทิวาต้องจ่ายเงินทั้งหมด หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ ต่อไปเรามาลองทำแบบฝึกกันดูนะคะ โดยคุณครูจะให้นักเรียนช่วยกันเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ โดยคุณครูสร้างโจทย์ปัญหาไว้ให้นะคะ ก็คือ เด็กชายต้นข้าวออมเงินวันละ ห้า บาท เป็นเวลา หกสิบเอ็ด วัน เด็กชายต้นข้าวจะมีเงินออมกี่บาท เด็กๆดูเลยนะคะ เด็กชายต้นข้าวออมเงินวันละ ห้า บาทนะคะ เป็นเวลา หกสิบเอ็ด วัน ดังนั้นเราจะหาวิธีการออมเงินของเด็กชายต้นข้าว เราจะใช้วิธีการคูณนะคะ เด็กๆ โดยเขียนประโยคสัญลักษณ์ว่า ห้า คูณกับ หกสิบเอ็ด เท่ากับช่องจำนวนนะคะ เด็กๆลองคูณดูนะคะ ว่าจะได้คำตอบเท่าไหร่คะ เรามาดูในกระดาษทดกันเลยนะคะ นำ หกสิบเอ็ด เป็นตัวตั้งนะคะ คูณได้ ห้า ห้า คูณ หนึ่ง ได้ ห้า นะคะ ใส่ ห้า ตรงหลักหน่วย และนำ ห้า ไปคูณกับ หก นะคะ ได้ สามสิบ โดยใส่ ศูนย์ ตรงหลักสิบ แล้วเลข สาม ถัดไปทางด้านซ้ายมือนะคะ จะได้จำนวน สามร้อยห้า ค่ะ ดังนั้นคำตอบที่ได้เด็กชายต้นข้าวจะมีเงินออมจำนวน สามร้อยห้า บาทค่ะเด็กๆ เด็กๆมาดูโจทย์ข้อที่สองกันเลยนะคะ พ่อค้าขายพัดลมตั้งโต๊ะได้ หก ตัว ราคาตัวละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คิดเป็นเงินกี่บาทนะคะ ในข้อนี้เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ว่าอย่างไรคะเด็กๆ เรามาดูที่โจทย์กันเลยนะคะ ราคาพัดลมตัวละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ราคาเท่ากันทุกตัวเลยนะคะ โดยมีพัดลมทั้งหมด หก ตัวนะคะ และถ้าเราขายได้ทั้งหมดเลยนะคะ เราจะได้มาโดยวิธีการคูณนะคะเด็กๆ โดยเขียนในรูปการคูณก็คือ หก คูณ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เท่ากับช่องจำนวนค่ะ เดี๋ยวเราไปคิดในกระดาษทดกันเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาคูณหาคำตอบกันนะคะ โดยคุณครูให้ตัวตั้งเป็นจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ คูณด้วย หก นะคะ แล้ว หก คูณทีละหลัก หก คูณ เก้า ได้ ห้าสิบสี่ ใส่ สี่ ทด ห้า นะคะ ต่อไปนำ หก ไปคูณกับ เก้า ในหลักสิบนะคะ หก คูณ เก้า ในหลักสิบได้ ห้าสิบสี่ บวกอีก ห้า กลายเป็น ห้าสิบเก้า นะคะ ใส่ เก้า ทด ห้า นะคะ แล้วหกไปคูณกับห้าหลักร้อยนะคะ หก ห้า สามสิบ บวกอีกห้ากลายเป็นสามสิบห้านะคะ โดยใส่ห้าตรงหลักร้อยนะคะ แล้วสามใส่ถัดไปตรงด้านซ้ายมือนะคะ คำตอบในข้อนี้จะคิดเป็นเงิน สามพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ บาทค่ะเด็กๆ ต่อไปข้อที่สามนะคะ โรงงานผลิตดินสอได้วันละ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ แท่งนะคะ ในเวลาเจ็ดวัน โรงงานจะผลิตดินสอได้กี่แท่งนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรนะคะ เด็กๆมาดูโจทย์กันเลยนะคะ โรงงานผลิตดินสอได้วันละ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ แท่งทุกวันนะคะ เป็นเวลาเจ็ดวันนะคะ โรงงานจะผลิตดินสอได้กี่แท่ง เราจะใช้วิธีคูณกันนะคะเด็กๆ โดยนำเจ็ดนะคะ มาคูณกับ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ เท่ากับช่องจำนวนนะคะ เรามาคิดในกระดาษทดกันเลยนะคะ โดยตัวตั้งจะเป็นจำนวน สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ คูณได้เจ็ดนะคะ เจ็ดไปคูณศูนย์ได้ศูนย์ เจ็ดคูณเจ็ดได้สี่สิบเก้าใส่เก้าทดสี่ เจ็ดคูณหกได้สี่สิบสอง ฝากบวกอีกสี่กลายเป็นสี่สิบหกนะคะ ใส่หก ทดอีกสี่ เจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ บวกอีกสี่เป็นสิบแปดนะคะ ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ โรงงานจะผลิตดินสอได้ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบ ค่ะ เด็กๆลองสังเกตนะคะ โจทย์ปัญหาการคูณที่คุณครูให้มานี้ จะมีลักษณะก็คือเหมือนการบวกนะคะ จำนวนที่เท่ากันหลายๆครั้งนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ช่วยกันคิดวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและแก้โจทย์ปัญหาให้ได้นะคะ แต่อย่าลืมว่าขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานั้น เรามีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนนะคะเด็กๆ และเด็กๆทุกคนนะคะ อย่าลืมฝึกวิเคราะห์และแก้โจทย์ปัญหาการคูณกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ วันนี้ครูออนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ